สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเรา PiXXiE ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้มาร่วมเขาน์ดาวน์กับทาง ICONSIAM ค่ะรู้สึกไงบ้างเอ่ย
ใช่ค่ะ
รู้สึกดีใจมากค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าจริงๆก็เป็นครั้งที่สองของพวกเราด้วยที่ได้มาแบบมาร่วมงานในบรรยากาศแบบนี้ค่ะ
อืม
แล้วก็คิดถึงบรรยากาศแบบนี้มากๆค่ะ
จริงๆเวที ICONSIAM ก็ถือว่าเป็นอีกเวทีหนึ่งที่เราแบบ
ตั้งตารอ
เช็คเช็คทุกปีเลยว่าปีนี้ได้มาไหมปีนี้ได้มาไหมวันนี้ก็ดีใจมากๆค่ะ
ใช่
ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโชว์ในงานวันนี้ค่ะ
เราเตรียมความพิเศษอะไรยังไงมาบ้าง
โอ้ยวันนี้จริง ๆ มีเพลงพิเศษพิเศษมาฝากชาว
ใช่
ICONSIAM ด้วยค่ะ ถือว่าเป็นของขวัญวันปีใหม่ล่วงหน้า แล้วก็เป็นการเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสย้อนหลังด้วยใช่ค่ะ
ใช่
แล้วแสดงว่าวันนี้เวทีลุกเป็นไฟแน่นอน
โอ้
แน่นอน
แน่นอน
แน่นอนค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าฮะเดี๋ยวฝากให้แฟนนะคะรอติดตามเราบนเวทีหน่อยดีกว่าค่ะ
ค่ะก็ยังไงก็ฝากโชว์ของพวกเราด้วยนะคะ หวังว่าทุกคนจะได้รับพลังงานดีๆจากพวกเรากลับไปนะคะ ในช่วง festive ท้ายปีนี้นะคะ แล้วก็ขอให้ enjoy กับโชว์ของพวกเราค่ะ
อ่ะ recap ปีนี้หน่อยค่ะ PiXXiE ปีนี้เป็นยังไงกันบ้างค่ะ
ปีนี้ก็ใช่ดูเดือดมากๆ
ดูเดือด
เป็นปีที่เราทำงานกันเยอะมากๆ ค่ะ แล้วก็โชคดีที่พวกเราได้รับโอกาสจากพี่ๆ หลาย ๆ จากหลาย
ใช่ใช่ใช่
ๆทางให้เราได้ทั้งงานแสดงงานพรีเซนเตอร์งานโฆษณามากมายค่ะ ก็เลยทำให้เป็น่
ใช
ปีที่เรา ถือว่าเป็นปีที่เราได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์มาก ๆ เลย แล้วก็กำลังซุ่มซ้อมอยู่ด้วยตอนนี้
ใช่ค่ะ
เพราะว่าพวกเรากำลังจะมีคอนเสิร์ตขอ tie-in หน่อยนะคะพี่ๆนะคะ ทุกคนแล้วก็ฝากไปถึงคนดูทางบ้านด้วยนะคะ ฝากพวกเรา PiXXiE ด้วยค่ะเจ็ดกุมภาพันธ์นี้นะคะ พวกเราจะมีคอนเสิร์ตครั้งที่สองนะคะ ที่ Impact Arena เมืองทองธานีค่ะ
Impact Arena เมืองทองธานีค่ะ ตอนนี้ก็ยังสามารถจองจับจองบัตรได้อยู่ค่ะ ที่ทาง eventpop dot me นะคะ
ใช่แล้ว
หวังว่าจะได้เจอทุกคนกันเยอะๆที่ Impact Arena นะคะ
ค่ะยังมีบัตรว่างอยู่นะคะทุกคน
ใช่แล้วค่ะ อยากเจอทุกคนนะคะ
ปีที่แล้วธันเดอร์โดมยิ่งใหญ่มากเออครั้งที่แล้วธันเดอร์โดมใช่ไหมคะแตกเลย
ค่ะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างมันจะต้องเตรียมอะไรใหญ่แค่ไหน
โอ
ค่ะจริงๆนอกจากสเกลเวทีที่ใหญ่ขึ้นแล้ว
ตื่น้เต้นมาก
production ก็จะต้องยิ่งใหญ่ขึ้นตามไปด้วยแล้วก็ตามธีมของพวกเราเนาะเพราะว่าคอน
ใช่
อืม
เซ็ปต์คอนเสิร์ตแรกของพวกเราเป็นแบบ fairy ตัวจิ๋วที่กำลังจะแบบโตเป็นสาวแต่ตอนนี้เรากำลังจะได้ขึ้นครองบัลลังก์แล้ว อยากจะให้ทุกคนรอติดตามว่า production หรือว่า
ใช่แล้ว
story ของคอนเสิร์ตครั้งที่สองของพวกเราครั้งนี้จะเป็นยังไงค่ะ
อืม
อ่าฮะคือสเกลมันใหญ่แบบขนาดนี้อะไรเงี้ย เราต้องไปฟิตซ้อมหรือเลือกเพลงอะไรยังไงบ้าง
ก็ตอนนี้ก็จัดการเรื่อง list เพลงกันค่อนข้างที่จะประมาณนึงแล้วค่ะ ใช่เหลือเหลือเหลือแบบพวกเราฟิตซ้อมร่างกาย ก็น่าจะเริ่มจากหลังจากเอ่อเริ่มแบบท้ายปีอะไรเงี้ยค่ะ ก็เคลียร์งานให้จบก่อน
ต้องกลับ ต้องรีบกลับไปออกกำลังกายแล้วค่ะ ตอนนี้
ใช่
อ่าโอ้ยแสดงว่าไม่ธรรมดา เพราะว่าแบบว่าสเกลแบบเลยปีที่แล้วน้ำตามากันเยอะเลยปีนี้ยังไงคะครั้ง
ปีนี้คุยกันว่าจะไม่ร้องไห้หรอก
ครั้งที่สอง
อืม
เออ
โตแล้ว
เราโตขึ้นแล้วเราเป็นราชินีของแต่ละเมืองแล้ว
ใช
เออ
ทีนี้เรา
่
เสียน้ำตา
ต้อง เข้มแข็งแข็งแกร่ง
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ list เพลงมันจะเยอะแค่ไหนคะ
โอ
ก็คือแน่น้อนอย่างแรกเลยแน่นอนคือได้ยินได้ฟังทุกเพลงของพวกเราแน่นอนแต่ว่านอกจากจะมีเพลงทุกเพลงของพวกเราแล้วเนี่ยรับรองว่ามีโชว์พิเศษพิเศษเพลงพิเศษพิเศษที่ยังไม่เคยโชว์ที่ไหนมาก่อน
ถูกต้อง
ใช่แล้ว
ให้ทุกคนได้ดูแน่นอน นอน
ครับผม
อ่าฮะ guest ล่ะคะ guest ชวนมาหมดหรือยัง guest
โอ
เรียบร้อยต้อนนี้เราได้คอ guest เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่าเราจะไม่
ไปก่อน
เราจะไม่เฉลยอะไรทั้งนั้น
ใกล้ตัวไกลตัวแค่ไหนคะ
อะไรนะคะ
ใกล้ตัวหรือไกลตัวแค่ไหน
ใกล้ก็ใกล้
ไม่ไกลไม่ไกล
ใกล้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 ไกลไกลๆตัวค่ะ
ไกลก็ไกล อ่า หลากหลายค่ะใช่
มีอักษรย่อไหมมีอักษรย่อไหม
เออไม่มีค่ะ
ไม่บอกหรอก อยากอยากรู้ว่าเป็นใครให้ไปดูที่ Impact นะคะรับรองว่าเซอร์ไพรส์แน่นอน
ใช่
อุ้ยนี่คือเราจะแบบเซอร์ไพรส์กันบน Impact เลย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไม่มีไม่มี
ไม่มีเลย
จะได้แบบเซอร์ไพรส์ค่ะ
ไม่มีเลย
เผยเงาอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่มีเลยค่ะ
อาจจะมีในวันดูคอนเสิร์ตเลยค่ะ
โอ้โหแฟนๆโฟอีฟชื่นใจไหมคะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งได้ไหมคะ
ร่วมงานกับเรามาหรือเปล่าคนนี้เคยร่วมงานมาไหม
เออร่วมงานไหมอันนี้
ใช้ได้นะคะเนี่ยทุกท่านคะ
เออไม่ยังไม่ยังไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
เห็นแล้วชื่นใจค่ะแล้วก็ฝากแฮชแท็กด้วยย้ำกันอีกครั้งจำได้หรือเปล่าเมื่อกี้ได้ใส่แฮชแท็กกันไหมคะ
ไปรอลุ้น เพราะว่าปีที่ผ่านมานี่คือพวกเราก็คือนอกจาก เอ่อมีเพลงแล้วเนอะเรามีแบบโอ้การแสดงแต่ละคนก็มากันหมด
โฟอีฟ ICONSIAM นะฝากกันด้วยนะคะ
ใช
ไม่ว่าจะเป็น
่ค่ะ
เป็นการติดใจไหมคะปีหน้าจะได้เห็นอีกไหม
วิดีโอเป็นภาพถ่าย ลงช่องทางไหนแพลตฟอร์ม
การแสดง
การแสดงการแสดง
ใด โฟอีฟ นะคะแฮชแท็กโฟอีฟ
ค่ะก็พวกเรากำเออหนูค่ะกำลังซุ่ม
ICONSIAM ฝากกันด้วยนะคะ แล้วก็ในงานของเราเนี่ยมีทั้งการถ่ายภาพแล้วก็ถ่ายวิดีโอค่ะทุกท่านคะดังนั้น
ทำละเอ่อละครอยู่ค่ะของช่องวันนะคะก็ฝากด้วยเรื่องสอดสร้อยมาลาค่ะได้
ภาพแล้วก็วิดีโอเหล่านี้จะใช้
on air ปีหน้าค่ะ
ค่ะส่วนของพิมมาปีหน้าเหมือนกันค่ะกำลังจะเข้าโรงภาพยนตร์นะคะวันที่
ต่อเพื่อการประชาสัมพันธ์นะคะดำเนินงานต่างๆ ของทาง Amazing Thailand Countdown
สิบห้า มกราเรื่องพนอค่ะแล้วก็ยี่สิบเก้ามกราคมเรื่อง
หากท่านไหนก็ตามค่ะ ไม่ประสงค์นะคะที่จะให้มีภาพของท่านค่ะปรากฏอยู่ในภาพถ่ายหรือวิดีโอสามารถแจ้งให้เจ้าหน้าที่ของงานทราบล่วงหน้าได้เลยนะคะ
Human Resource ค่ะแล้วก็ ปีหน้ามีซุ่มซ้อเอ้ยซุ่มถ่ายอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันค่ะอยากให้เราติดตามนะคะ
So, ladies and gentlemen, please be informed that in this event,
เดี๋ยวแบบว่า ลอง spoil
the whole event will be photographed and recorded for communication purposes.
วันเนี้ยเขา ดาวของเราของพิกซี่วันเนี้ยสามคำเป็นยังไง
So if you prefer not to be
โชว์ของพวกหนูเหรอคะ เออสามค
um, photographed or recorded, please
คนละ
คนละสาม คำ
kindly inform our staff beforehand.
งานเขาดาวนะลูกเขาเขาดาววันนี้เออสามคำ
ค่ะ
และแน่นอนทุกท่านคะสิ่งสำคัญที่อยากจะค่อยๆ พาทุกท่านไปนะคะ
มันท้ายปี
เรื่องสำคัญที่ต้องแจ้งให้ทราบเลยค่ะวันนี้เนี่ย
สนุกสนุก แน่
เราจะมีคนมีแฟนคลับมี
ำ Enjoy ค่ะ
อ่ะสุดท้ายค่ะอวยพรปีใหม่แฟนๆหน่อยค่ะ
พี่ๆมีน้องๆมีหลายคนเลยเดินทางมาจากทั่วประเทศเลยนะคะ
ค่ะก
ค่ะ
เยอะแยะมากมายดังนั้นจุดปฐมพยาบาลเป็นเรื่องสำคัญที่คุณต้องทราบว่าอยู่ตรงไหนถูกต้องไหมคะ
็ Merry Christmas and Happy New Year ทั้งย้อนหลังแล้วก็ล่วงหน้านะคะ พวกเรา PiXXiE ก็ขอให้ทุกๆคนมีความสุขมากๆนะคะ
เรายืนกันยาวๆแบบนี้ถ้ารู้สึกไม่ค่อยสบายนะคะ
แล้วก็ขอให้ปีใหม่ปีต่อไปนะคะก็เป็นปีที่ทุกคนได้เจออะไรที่ดีเข้ามาในชีวิตนะคะคิดอะไรก็
จุดปฐมพยาบาลของเราอยู่ตรงไหนจะเป็นจุดที่มีกากบาทเครื่องหมายสีเขียวนะคะ อยู่บริเวณด้านนั้นนะคะสามารถเข้าไปใช้บริการ
ขอให้เป็น สมปรารถนาค่ะ
ใช่แล้วค่ะก็ที่สำคัญขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ได้นะคะ หรือว่าหากรู้สึกไม่ค่อยสบายก็สามารถแจ้งนะคะกับทางเจ้าหน้าที่
เพราะว่าสุขภาพ
สำคัญ
ก็จะอยู่กับ
ประจำ
ที่สุด
เราไปตลอดชีวิตนะคะ
โซนของเราได้อ้อ
ดูแลสุขภาพกันเยอะๆนะคะ
ทุกท่านคะท่านมี wristband ท่านที่มี wristband คะขออนุญาตแอบดู wristband นิดนึงค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็สำหรับปีที่ผ่านมาอะไรที่ ยากแล้วก็เป็นอุปสรรคก็ขอให้เก็บเกี่ยวแล้วก็เรียนรู้สำหรับการไปเผชิญหน้าต่อใน
ดูไปพร้อมๆกันนะคะ จะมีตัวคิว
ปีต่อไปนะคะ
อาร์ code อยู่บนนั้นใช่หรือไม่
แล้วก็ปีนี้พวกเรา PiXXiE ขอบคุณทุกๆคนมากๆที่ให้โอกาสแล้วก็คอย
ได้ลองสแกนแล้วหรือยังคะ
support พวก เรามาโดยตลอดนะคะก็
คิว อาร์ code ที่อยู่บน wristband ของท่านเนี่ยนะคะ
ขอให้เราได้เติบโตแล้วก็ข้ามปีไปพร้อมๆกับทุกคนแบบนี้ไปนานๆเลยค่ะ
จะแสดงข้อมูลสำคัญค่ะบอกเส้นทางนะคะตำแหน่งเส้นทาง
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ฉุกเฉิน จากจุดที่ท่านนะคะ
ขอบคุณค่ะ
มายังพื้นที่ต่างๆกรณี
ฝากด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
เหตุการณ์ฉุกเฉินต่างๆนั่นเองนะคะ
ค่ะสวัสดี
ขอบคุณนะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
คะขอบคุณ
ขอบคุณมากค่ะ